อันนี้ก็ตัว endoscope ที่เราใช้กันในการผ่าตัดหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับ หลักการก็คือเราก็ต้องนำตัวหมอนรอง เคลื่อนที่มาทับเส้นประสาทออกโดยใช้เครื่องมือขนาดเล็กนะฮะสอดผ่านกล้อง endoscope เข้าไปนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะหยิบจับออกได้นะฮะ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กันต์ แก้วโรจน์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ออร์โธปิดิกเชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านกระดูกสันหลังนะครับ ก็วันนี้มีความยินดีที่จะมา พูดเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ การผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลังด้วยกล้อง endoscope ครับ การผ่าตัดส่องกล้องกระดูกสันหลังนะครับ หรือที่เราเรียกว่า endoscopic spine surgery เนาะก็คือจะเป็นการผ่าตัดแผลเล็กนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเปิดแผลเนี่ยประมาณ 8-10 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ท่อเป็นกล้องสอดเข้าไปผ่าตัดในตำแหน่งที่มีปัญหานะครับผม ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะฮะ ก็คือเป็น endoscopic discectomy นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ในกลุ่มโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับ ก็จะเป็นท่อที่จะมีลักษณะขนาดที่อันนี้เล็กกว่าประมาณ 8 มิลลิเมตรนะครับผม อย่างที่2เนี่ยซึ่งก็เพิ่งพัฒนากันมาได้ไม่กี่ปีนะฮะเขาเรียกว่า endoscopic decompression นะครับ รักษาในกลุ่มโรคโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบนะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นกล้องที่สอดเข้าไปผ่านแผล ขนาดเล็กนะฮะ ไปขยายตัว ไอ้โพรงกระดูกที่แคบที่มันหนีบรัดเส้นประสาทอยู่นะครับผม อันแรกนะครับเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องหมอนรองกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอในคนอายุที่น้อยหน่อยนะครับ อาจจะอายุประมาณสัก 30-40 ปีนะครับ ก็จะมีอาการปวดนะฮะ หลังแล้วก็ร้าวและชาลงไปที่ขาได้นะครับ ตัว endoscope ที่ใช้ในกลุ่มนี้มันก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า เวลาผ่าตัดเนี่ยเราก็จะสอดตัวนำเข้าไปก่อนนะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างนะฮะเป็นตัวนำเข้าไปที่ตำแหน่งที่มีหมอนรองกระดูกเคลื่อนนะครับ ที่เป็นสีแดงนะฮะ อันนี้ก็ตัว endoscope ที่เราใช้กัน ในการผ่าตัดหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับ อันนี้เราก็จะสอดเข้าไปตรงตำแหน่งที่เป็นหมอนรอง ถ้าสังเกตก็จะเป็นตัวสีแดงที่นูนขึ้นมานะครับ ตัวสีเหลืองก็จะเป็นตัวเส้นประสาทนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นภาพ ในจอได้ นะฮะ เราก็สามารถใช้เครื่องมือเนี่ยในการ ปัดตัวเส้นประสาทสีเหลืองให้หลบออกไปนะครับ แล้วก็หลักการก็คือเราก็ต้องนำตัวหมอนรองเคลื่อนที่มาทับเส้นประสาทออกโดยใช้เครื่องมือขนาดเล็กนะฮะสอดผ่านกล้อง endoscope เข้าไปนะฮะอันนี้ก็สามารถที่จะหยิบ จับออกได้นะฮะจะมีเครื่องมือที่ใช้ในการตัดด้วยในการหยิบ หรือการกรอกระดูกด้วยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปช่วยในการนำหมอนรองกระดูกเคลื่อนทับเส้นประสาทออกได้นะครับ การผ่าตัดกระดูกสันหลังแบบเปิดนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็ต้องเปิดแผลยาวประมาณสัก 6-7 เซนติเมตรนะครับผม แต่การใช้ตัวการส่องกล้อง Endoscope เนี่ย อย่างที่เรียนไปก็คือแผลมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 8-10 มิลลิเมตรนะครับ การรักษาด้วยวิธีนี้เนี่ยแน่นอนก็คือจะลดการบาดเจ็บตัวของเนื้อเยื่ออ่อน ลดการเสียเลือดนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็คือสามารถที่จะนอนโรงพยาบาลเนี่ยแค่เพียง 1 คืนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะครับ ข้อบ่งชี้ของการผ่าตัดส่องกล้อง Endoscope ในกระดูกสันหลังนะครับ จริงๆแล้วก็จะเหมือนกับข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดกระดูกสันหลังทั่วไปนะครับ ข้อแรกก็คือ เมื่อมีการกดทับเส้นประสาทจนกระทั่งมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กระดกข้อเท้าไม่ได้นะฮะกระดกนิ้วเท้าไม่ขึ้นนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือมีการกดทับเส้นประสาทที่ไปมีส่งผลกับระบบขับถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะหรืออุจจาระเนี่ยเริ่มลำบากนะครับ ส่วนข้อที่3เนี่ยก็คือเมื่อการรักษาโดยวิธีอนุรักษ์ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็ได้แก่พวกการใช้ยานะครับ การทำกายภาพบำบัดนะครับ การบริหารด้วยตัวเองต่างๆนะครับ ซึ่งข้อนี้ก็คือถ้ามันรักษาทุกอย่างแล้วคนไข้ยังมีอาการปวดทุกวันนะฮะหรือว่ารบกวนการใช้ชีวิตอันนี้เราก็ต้องคุยเรื่องของการผ่าตัดกันครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการผ่าตัดที่เล่าให้ฟังนะครับก็ต้องอาศัยตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่เฉพาะด้านนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้เฉพาะกับการผ่าตัด Endoscope เท่านั้นเลยนะฮะใช้กับผ่าตัดชนิดอื่นไม่ได้นะครับ รวมทั้งเนี่ยก็ต้องอาศัยเรื่องของ ความชำนาญแล้วก็ความเชี่ยวชาญของแพทย์เฉพาะทางกระดูกสันหลังนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามข่าวสารความรู้ทางด้านโรคกระดูกและข้อนะฮะกล้ามเนื้อนะครับ ก็สามารถได้ที่ตามช่องทางนี้เลยนะครับ โรงพยาบาลกระดูกและข้อข้อดีมีสุขครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ